ครับวันนี้จะมาแนะนำการยกเลิกไม่ให้เบอร์ต่างประเทศโทรเข้าเบอร์เรานะครับ หลายท่านจะเจอปัญหานะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับพวกคอลเซ็นเตอร์เนาะที่โทรมาแล้วเข้าเบอร์เราแล้วทำการหลอกลวงนะครับ ส่วนใหญ่จะโทรมาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งเราสามารถทำการยกเลิกการโทรจากต่างประเทศเข้าเบอร์เราได้ง่าย ๆนะครับ ซึ่งเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ ทางหน่วยงานภาครัฐนะครับ เขาทำขึ้นมาเพื่อในการแก้ไขปัญหาตัวนี้ เราสามารถทำการกดเองง่ายๆ วิธีการทำยังไงมาดูกันนะครับ ขั้นแรกให้เรากดเข้าที่โทรศัพท์นะครับ กดเข้าที่โทรแบบนี้ ให้เรากดที่คำว่าดอกจัน138นะครับเนี่ยดอกจัน138แบบนี้ แล้วก็ดอกจัน1จากนั้นกดสี่เหลี่ยมนะครับดอกจัน1กดสี่เหลี่ยม พอกดเรียบร้อยให้กดโทรออกนะครับ กดโทรออก เนี่ยตอนนี้รอสักครู่นะครับ บอกว่าระบบดำเนินการแล้วกรุณารอสักครู่นะครับ จากนั้นเรารอดูข้อความที่จะเข้ามาเนี่ยครับ ตอนนี้ข้อความเข้ามาแล้ว โอเค มาดูข้อความครับ ตอนนี้คุณได้ระงับสายเรียกเข้าจากต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว ต้องการเปิดรับสายเรียกเข้าจากต่างประเทศให้กดดอกจัน138ดอกจัน2อันนี้ก็คือในกรณีที่เราอยากเปิดคืนเนาะ บางทีอาจจะมีญาติอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับ โทรมานะครับ เบอร์จากต่างประเทศเวลาโทรมามันจะเป็นบวกนะครับ บวกก่อน เช่นของเราเนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นบวก6ใช่ไหมแต่ประเทศอื่นก็จะมีรหัสประเทศของเขานะครับ ถ้าเรากดตามที่ผมแนะนำตัวเนี้ยนะครับ เบอร์จากต่างประเทศจะไม่สามารถโทรเข้ามาได้อีกนะครับ จนกว่าเราจะเปิดคืนนะ อันนี้ก็เป็นทั้งผลดีแล้วก็ผลอีกอันนึงก็คือถ้าเราปิดแล้วถ้าญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศจะโทรเข้าไม่ได้ อันนี้เราต้องตรึกตรองก่อนว่าจะกดหรือไม่กดเนาะ โอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่ ใช้โทรศัพท์ที่ไม่มีญาติอยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่อยากรับสายจากเบอร์ต่างประเทศก็ทำตามนี้เลย โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ